ดึกแล้วทำไมเธอยังไม่นอน
ก็รู้ว่าดึกแล้วโทรมาทำไม
ก็ คิดถึง
ขยันจนหมดสภาพเลยเหรอครับคุณเทวราช
ฉันไม่ใช่หุ่นยนต์นะก็ต้องมีเหนื่อยกันบ้างสิ
อ่ะ เผื่อคุณจะหายเหนื่อย
นายเอาไปอ่านเถอะ
คุณเรืองรองเขียนจดหมายให้คุณไม่ได้เขียนให้ผม
อารัศมีคงบังคับให้เขียนอีกนั่นแหละฉันอนุญาตให้นายอ่านได้
ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง เสียมารยาท
ถ้าไม่อยากอ่าน ก็เอาไปทิ้ง
คุณเรืองรองเธอก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร ทำไมคุณต้องใจดำกับเธอด้วย
เสียงบาทหลวงที่ไหนมาเทศตอนนี้นะ
แล้วเวลาที่เดนมาร์กช้ากว่าที่ประเทศไทย6 ชั่วโมง คนที่บ้านสรายุทธพิชัยคงหลับกันหมดแล้ว คุณจะโทรไปรบกวนทำไม
สวัสดีค่ะ บ้านสรายุทธพิชัยค่ะ
ตั้งแต่มาอยู่บ้านสรายุทธพิชัยเนี่ย เธอพูดเพราะขึ้นเยอะเลยนะ แต่ถ้าปรับน้ำเสียงให้หวานขึ้นกว่านี้อีกสักนิด ก็คงจะดีมาก
คุณเทวราช
ดีใจนะที่เธอจำเสียงฉันได้เนี่ย
เสียงกวนประสาทแบบนี้จำไม่ยากหรอกค่ะ
แล้วดึกแล้วทำไมเธอยังไม่นอน
ก็รู้ว่าดึกแล้วโทรมาทำไม
ก็ คิดถึง เงียบทำไมล่ะ ดีใจที่ฉันคิดถึงเธอเหรอ ฉันคิดถึงบ้านสรายุทธพิชัยของฉันตั้งหาก ไม่รู้ว่าป่านนี้โดนเธอยึดอะไรไปบ้างแล้ว
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะนิสัยเหมือนคุณสิ ถ้าไม่มีธุระอะไรแค่นี้นะ
เดี๋ยว สาริก
อีบ้า กลัวประสาท
แสบเหมือนเดิม
คุณน่ะดิทั้งแสบทั้งประสาท โทรไปรบกวนทำไมคนเขาจะนอน
บาทหลวงยังเทศไม่จบอีก
คนบ้า กวนประสาท ตอนนี้คุณพ่อนายพล กับแม่ใหญ่อยู่กับสาริกาทุกลมหายใจแล้วนะคะ สาริกาจะเข้มแข็ง สาริกาจะตามหาคนร้ายที่ฆ่าคุณพ่อนายพล และทวงสรายุทธพิชัยของเรากลับคืนมา เอาใจช่วยสาริกาด้วยนะคะ
อยู่ในคนดีที่เคยบอกรักฉันที่ดูแลห่วงใยปลอบใจกันแล้วทำไมใจร้ายขนาดนั้นตอบเธอตอบฉันที อยู่ที่ไหนคนที่ฉันรักและรักฉันฉันต้องรออีกนานแสนนานเท่าไร เพื่อฟังจากปากว่าเธอยังรักกันอยู่